สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับเมื่อนี้นะครับมาเปิดน้ำใส่คลองครับ โดยใช้ระบบสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ครับน้ำบาดาลแต่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นี่นะครับอยู่แผงโซลาร์เซลล์มาดูวิธีเปิด ใช้ แผงโซลาร์เซลล์ครับพี่น้องที่เบิ้งช่วงนี้ผู้ใดที่อยากจะใส่น้ำบาดาลเนาะนะครับโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าระบบ สูบน้ำ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ครับก็ต้องใส่น้ำมันก็มาดู นี่นะครับมีทั้งหมดหกแผงนี่คือระบบ ระบบโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้เขาจะเปิดใส่น้ำแล้วตอนนี้แดดบ่แห้งมาได้ครับเมื่อนี้แดดอ่อนๆเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งว่าเปิดแล้วใส่น้ำแห้งมาได้ครับนี่ระบบก็คือวิธีเปิดวิธีเปิด อ่าระบบโซลาร์เซลล์ก็คือขึ้นคัดเอากันครับนี่คัดเอาสีฟ้าขึ้นคัดเอาไป ขึ้นคัดเอาเสร็จแล้วครับแล้วก็จะมีตอนดึงมาครับ เปิดง่ายครับก็จะมีไฟขึ้นมา นี่ไฟขึ้นมาครับนะครับ แล้วก็เปิดครับนี่ก็จะมีตัวเลขวิ่ง ตัวเลขก็จะวิ่งอยู่ครับเริ่มทำงานแล้วครับระบบโซลาร์เซลล์เริ่มทำงานแล้ว นะครับตัวเลขจะแล่นแล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้แดดบ่แห้งมาไดครับ น้ำอาจจะว่าปันไดเนาะแดดบ่แห้งมาไดแต่เราจะเปิดน้ำใส่คลอง อ่าใส่ระบบอ่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับโคกหนองนาโมเดล เป็นสวนเกษตรของผมเองครับตอนนี้เปิดระบบน้ำใส่คลองเรียบร้อย น้ำจะเริ่มไหลแต่อาจจะบ่แห้งมาไดเนาะนะครับ แต่รอให้แดดแห้งๆเนี่ย น้ำก็จะไหลสะดวกครับแบบประหยัดน้ำมันครับตอนนี้เขาก็ปิดไว้ ปิดไว้ปกติ เนี่ยท่านได้เบิ้งแผงมีทั้งหมดหกแผงครับ มีทั้งหมดหกแผงที่จะ ดูดน้ำหรือว่าสูบน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ไปลงคลองครับ ส่วน submerse ก็สองนิ้วนะครับ สองนิ้ว อ่าหนึ่งแรงครึ่งเนาะนะครับ submerse นี่แผงมีทั้งหมดหกแผง เปิดน้ำแล้ว น้ำก็จะเริ่มไหลออกจากบ่อบาดาลไปลงคลอง เดี๋ยวเราไปเบื้องน้ำที่จะไหลออกครับว่าสิแห้งส่ำใด ครับนี่คือน้ำที่ไหลออกตอนนี้นะครับแดดไม่แรงมากครับตอนนี้ก็ แดดก็อยู่ประมาณ อ่าเก้าโมงกว่าๆวันนี้แดดแดดไม่จ้าครับแดดแดดไม่ไม่แรงครับน้ำก็ไม่แรงเท่าไหร่ ก็ต้องรอให้ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายๆเนี่ยน่าน่าจะแรงนะครับวันนี้แดดไม่ไม่แรงมากครับเวลาประมาณเก้าโมงกว่าๆครับนะตอนนี้ ก็ถือว่ายังใช้ได้ครับยังใช้ได้อยู่ครับถึงแม้ว่าจะไม่แรงมาก เพราะว่าตอนนี้เรา ประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าน้ำมันเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์ สูบน้ำบาดาลครับใส่คลองครับนี่ครับ จะเห็นคลอง เห็นไหมครับ ก็ไม่แรงมากเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังใช้ได้ครับระบบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ครับ ของผมเองครับที่ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อหลวง ในคลองเราก็จะปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวเอาไว้ สองฝั่งคลองปลูกผลไม้ ส่วนน้ำก็ใช้น้ำบาดาลสูบลงคลองก่อนในคลองก็จะมี ปลาเป็นแหล่งอาหาร แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนของตนเองด้วยครับ นี่ครับเป็นสถานที่พักผ่อน ให้ท่านดู คลิปผมจะไม่ตัดต่อนะครับคลิปผมจะทำถ่ายมาแบบให้ธรรมชาติเลย จะไม่มีการตัดต่อเพราะว่าเราถ่ายให้ท่านได้ดู เพราะว่าผมทำเองไม่ได้ไปทำแบบประกวดใคร ก็ คลองหรือว่าสระที่เราปลูกเราขุด ต้นไม้ที่เราปลูกก็ ปลูกตามที่ตัวเองชอบ ไม่ได้ทำไปประกวดนะครับก็ถือว่าทำเป็นแหล่งพักผ่อนท่านใดที่อยากจะ นำไปใช้เป็นตัวอย่างก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับก็จะลอกเลียนแบบได้ครับ สองฝั่งคลองก็จะมีกล้วยมีมะพร้าวครับ ทำตามใจชอบของตัวเองครับ ถือว่า เดินตามรอยพ่อหลวงตามสระพระราชา ในคลองก็จะมีทั้งปลาหมอ ปลาตะเพียนเลี้ยงเอาไว้เป็นแหล่งอาหารของตนเองครับสองฝั่งคลองแล้วก็ด้านหลังก็จะมีสระครับไปดูหันหันกลับหันกล้องกลับดูสระนิดนึง นี่ครับ อีกฝั่งก็จะเป็นสระที่ปลูกไว้ ขอบสระก็จะมีต้นมะพร้าวครับนี่มะพร้าวปีกว่าสูง สูงนะครับให้ท่านดูนี่ นะครับ จะเป็นแหล่งอาหาร ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วก็จะปล่อยน้ำลงสระ โดยใช้บาดาลโซลาร์เซลล์ครับ ครับเดี๋ยวพาท่านมาดูน้ำบาดาลอีกครั้งหนึ่งครับน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ที่ อ่าผมเพิ่งจะปล่อยออกมา นี้ เก้าโมงกว่าๆนะครับตอนนี้แดดยังไม่แรงเท่าไหร่ครับก็ถือว่าน้ำบาดาลยังใช้ได้ครับ ให้ท่านดูใกล้ๆ ระบบบาดาลโซลาร์เซลล์ ประหยัดน้ำมันประหยัดค่าใช้จ่ายครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้เก้าโมงกว่าๆยังใช้ได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่แรงเต็มที่ก็ ก็ก็ยังใช้ได้ครับ ถ้าตอนกลางวันตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมง หรือเวลาเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยน้ำจะไหลเต็มท่อเลย น้ำจะไหลเป็นท่อพุ่งเป็นศอกเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ในการเปิดใช้น้ำโซลาร์เซลล์ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินพี่น้องเด้อนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินพี่น้องออกมาเบิงสวน ชมกล้วยครับตอนนี้ปลูกกล้วยไว้ปลูกกล้วยแล้วก็คลองครับสูบน้ำบาดาล โซลาร์เซลล์ใส่ลำคลองนะครับเนื่องจาก น้ำก็แห้งไปนานแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็สูบน้ำเพิ่มใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ ระบบโซลาร์เซลล์สูบน้ำบาดาลตอนนี้มาชมกล้วยก่อน ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาทำเกษตร พาท่านดูกล้วยครับที่ปลูกไว้สองร้อยกว่าต้นเนี่ยออกเครือ เกือบห้าสิบเครือแล้วนะครับ กล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์กับน้ำว้ามะลิอ่องครับปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ไม่ทันแม่ค้าแน่นอนครับแม่ค้าก็สั่งสัปดาห์ละสองร้อยหวีเนี่ยไม่มีกล้วยจะขาย ใครที่อยากจะ ขุดคลองปลูกกล้วยก็ขอเชิญชวนครับแนะนำ กล้วยปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอขายครับ ร้านอาหารก็สั่งเยอะ แม่ค้า เอาไปทำกล้วยอบน้ำผึ้ง ทำกล้วยฉาบ ก็ไม่ทันไม่ทันแม่ค้าครับ ก็อยากเชิญชวนท่านมาปลูกกล้วยกัน ทำสวนเกษตร ผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบเที่ยง สูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ ใส่คลองตรงนี้ครับใส่คลองใกล้เต็มแล้วไปหันไปดูน้ำโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับบาดาลโซลาร์เซลล์ นี่ก็แดดก็ ถือว่าโอเคครับใช้ได้ น้ำก็จะเต็มคลองแล้วครับปลูกอ่าเปิดแต่เมื่อเช้ามาประมาณสักสามชั่วโมงได้เนี่ย ก็ใกล้จะเต็มคลองแล้ว หลังจากเมื่อเช้านี้น้ำแห้งเลยนะครับ ตอนนี้ก็ สูบน้ำบาดาล ก็ถือว่าไหลแรงใช้ได้เหมือนกันครับหกแผง ไม่ต้องใช้น้ำมันครับประหยัดน้ำมันประหยัดค่าใช้จ่ายเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสูบน้ำบาดาลใส่คลอง ทำเกษตรต้อง save ต้นทุน ท่านใดที่ดูช่องนี้ช่องดุษฎีชาแนลก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ครับ ใครที่อยากทำเกษตรอยู่ ช่วงนี้ก็ไปปรับ ใช้ในสวนของตัวเองครับทำ เกษตรทฤษฎีใหม่ ต้องลดต้นทุนการผลิต ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับสูบน้ำในคลองแล้วก็เลี้ยงปลา ริมคลองก็ นี่ครับ มีทั้งกล้วยทั้งมะพร้าว มะละกอครับโอ้ยเต็มเลย นี่ครับก็อยากเชิญชวนท่านมาทำเกษตรครับ เดี๋ยวชมน้ำกันครับนี่ไหลแรงนะครับไหลแรงมาก ครับ